ต่อเสร็จแล้วเหรอ แล้วต่อให้ก่อน เปิดปุ๊บใส่ปั๊บเลย เช็ดตัวยัง
หลังยังเปียกเลย
มันไม่ใช่ตัวมันแบบหนาว
พูดไปงั้นแหละขาขาสั่นอยู่นะเกงขามาดูดูขา
ใครเก่งไม่มี
เออ
ไหนใครเก่ง
ไม่เก่งสั่น
ใส่แล้วเหรอ เดี๋ยวนี้เป๊ะนะ
เร็วนะเดี๋ยวแสงเร่งทั้งหมดเลยอ่ะ
เสาตาไม่สั้นจะใส่ทำไม
ตาโตไง
อืม
ตาตาโต คุณกุ้งยิงไงอะไรอย่าง
อืม
สูบบุหรี่นะ
จริงเหรอ
อืมใช่
มันต้องเรียกเขาว่าไผ่
เฮ้ยใช่คอนแทคนี่หว่าอันนี้
ก็มันเป็นไผ่ จะบอกว่าฉายาหลายอย่าง มาจากครูกองด้วย คือว่า คือตอนนั้นมันร้องเพลงคือเรียนเรียนอยู่ด้วยกันไงแล้วเหมือนว่า หลีนะมันจะอัดเป็นตั้งแต่แรกใช่ป่ะแล้วครูกองก็บอก ของกินไก่ซีพีก่อนลูกหรือเพิ่งกินไผ่ ตลกอ่ะ เนี่ยเป็นที่มาว่าหลินไผ่
พี่ว่าสองอันนี้มันอันเดียวกันนะพี่ต้น
เออ เออดูอัน อืมอันนี้ดูเข้มกว่าอันนี้ขอบ ขอบ
เออใช่
ขอบดำกว่า
เอ้า
หาข้างไม่เจอฮะ
โอ้ไม่เจอ
แกเอามากี่อันเนี่ยเฟรม
เพิ่งได้ใหม่ครับได้ตอนช่วงที่
ตาเล็กก็ลำบาก
เจอแม่บอกแม่ ใส่อะไรดีถ้าใส่เข้มๆมันจะเห็นดำมากเลยล่ะ
ตาเล็กก็ลำบาก ใส่ไม่ค่อยเข้า
ถ้าใส่อันนี้มันจะ
ช้า
ถ้าใส่อันนี้มันจะดำมาก
อันนี้มันจะดูแบบดำๆอ่ะแต่อันนี้ก็จะดูแบบ ต้องลองใส่ดูอะเดี๋ยวนะ
เอาดำๆดู
เอออย่างเงี้ย
ตาจะดูดุๆเบา
เออเอาดุๆอะไร
ใช่พวกตาใหญ่
ฉาเขาทำไมครับ
ใส่ง่าย
แค่นั้นนะ
ดูนี่ดิ
นี่ใส่มันเก่าไปข้าง
อันเก่า
อันเก่าต้องทิ้งเลยเนาะเสียดายมากเลย
ทิ้งไปเถอะ
ข้างลายป่ะ
ๆแล้ววะ
แบ๊วอีกแล้ว
เก็บไว้เป็นตัวอย่างดีกว่าเฮ้ยซื้อ จะจะเก็บยังไงมีสิ
เนี่ยเอาละ
เราควรจะมีน้ำยาคอนแทคไปก่อนขึ้นอ่ะเพราะแบบตามมันแห้งจริงอ่ะ แกไม่ชอบเฟรม
มีอยู่พี่ได้
ไอ้น้ำตาเทียมอ่ะ
น้ำตาเทียมมีอยู่
ของพี่แบบ
จริงว่า
เฟรมทำหาย
ใครยืมไปนะของพี่อ่ะแล้วทำหายอ่ะ
ใครอ่ะ ใครอ่ะเจมส์ ที่ยืมไปแล้ว
นี่นี่นี่ของเจมส์หรือเปล่า
เอาน้ำยาหยอดตาพี่แทนได้ไหม
ต้นแถบมันจะเป็นต้องที่ว่ามันต้องอยู่ตรงกลางเสมอ
ไม่รู้
ไม่หรอก
เสียงแหบมากเลย